สวัสดีค่ะ วันนี้108 Ribbon มาทำงาน DIY นะคะ วันนี้เป็นเหรียญโปรยทานค่ะ เป็นดอกไม้แบบที่ 25 นะคะ วันนี้ก็จะใช้สีพื้นทำค่ะ ริบบิ้นก็มีเหลือเยอะนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ กลีบดอกก็จะใช้เป็นกากเพชรค่ะ สีเดียวโดดๆเลยนะคะ เกสรด้านในก็เป็นริบบิ้นสีพื้นค่ะ ไปค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ให้เราใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ตัดความยาวที่ 60 เซนติเมตร แบ่งพับครึ่งนะคะ แบ่งพับครึ่งแบบนี้แล้วก็แบ่งเป็นหมิ่นๆ สั้นข้างยาวข้างนะคะ เสร็จแล้ว คว่ำลงค่ะ ให้เส้นยาวอยู่ด้านบนนะคะ เส้นสั้นอยู่ด้านล่าง สานริบบิ้นเลยค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดรูขึ้นมาแล้วก็ควักเส้นนี้ขึ้นมาค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ ทีนี้แบ่งริบบิ้นออกเป็น 8 เส้นค่ะ ทวนเข็มนาฬิกาเลย ทำเหมือนลูกส้มเลยนะคะ พับเสร็จแล้วใช้นิ้วคีบเอาไว้แบบนี้นะคะ หยิบริบบิ้นมาวางซ้อนกันทั้งหมด 4 เส้นค่ะ ต่อไปนะคะ ผลักเส้นแรกลงค่ะ หยิบเส้นนี้ขึ้นมาวางทับนะคะ วางเป็นสับวางเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เอามือกดตรงกลางลูกไว้นะคะ แล้วค่อยๆหมุนกลับมาแบบนี้เลยค่ะ ริบบิ้นจะอยู่ข้างบนทั้งหมด 4 เส้นนะคะ เราผลักเส้นนี้ลงมาค่ะ เส้นต่อไปนะคะ ปล่อยออกมาค่ะ แล้วก็สอดรูแบบนี้เลย เสร็จแล้วดึงให้กระชับแล้วพลิกกลับมาค่ะ พลิกกลับมาแล้วนับเดินหน้าไป 3 เส้นค่ะ ใช้ริบบิ้นวางพาดแบบนี้เลยค่ะ วางเป็นสับวางกันนะคะ นี่ค่ะ เส้นนี้เราก็จะเตรียมสอดรูกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พลิกกลับมาค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ ทีนี้เราก็จะเก็บปลายริบบิ้นกันก่อนนะคะ เก็บเป็นแนวตั้งแบบนี้เลยค่ะ หนึ่งนับเดินหน้าไป3เส้นค่ะ เก็บเสร็จแล้วพลิกกลับมาค่ะ เราจะทำกลีบกันก่อนนะคะ หยิบขึ้นมา1เส้นบิดไปแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดออกค่ะ แล้วเราก็สอดรูช่องนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เส้นต่อไปก็บิดไปข้างหลังค่ะ แล้วก็บิดออกอีก1ที แล้วก็สอดรูถัดไปเลยค่ะ ดูทันไหมคะ ดูไม่ทันกดสต็อปแล้วก็ดูนะคะ แล้วก็พับตามได้ค่ะ 2เส้นสุดท้ายมันก็จะลำบากนิดนึงนะคะ เราก็ต้องแหวกรูนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ จัดทรงให้มันสวยงามนะคะ ดึงกลีบสวยๆค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ น่ารักน่ารักเชียวค่ะ แล้วเราก็พลิกกลับมาเก็บปลายริบบิ้นเลยค่ะ ริบบิ้นมันก็จะพอดีนะคะ ยาวเท่ากันเกือบทุกเส้นไม่ต้องตัดทิ้งเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เกสรด้านในเราค่ะ น่ารักน่ารักดีนะคะ ทีนี้เราจะมาทำกลีบดอกกันเลยค่ะ ใช้ริบบิ้นกากเพชรนะคะ เบอร์ 2 ตัดความยาวที่ 20-30 เซนติเมตรนะคะ ตัดเสร็จแล้วเอามาต่อกันค่ะ ใช้ทั้งหมด 8 เส้นค่ะ เอามาแปะกาวสองหน้าเลยค่ะ อันนี้ก็จะเร่งภาพนิดนึงนะคะ มันก็จะได้ไม่ต้องแบบว่ายาวเยินเยอะมากไปค่ะ ใครจะไม่ติดกาวสองหน้าก็ได้นะคะ ตัดปลายให้แหลมนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วมาตะแคงลูกนะคะ แล้วก็ติดกาวสองหน้าเลยค่ะ เป็นทรงแบบนี้เลย เสร็จแล้วค่ะ พับกลีบดอกกันค่ะ หยิบขึ้นมา1เส้นบิดไปข้างหลัง แล้วก็บิดไปข้างหลังอีก1ทีนะคะ แล้วก็สอดรูตรงหน้าเส้นสีเขียวเลยค่ะ กลีบมันก็จะซ้อนกันนะคะ หยิบขึ้นมาค่ะ บิดไป2ทีนะคะ บิดออกค่ะ สอดรูข้างหน้าเส้นสีเหลืองนะคะ ทำครบ8เส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ1ชั้นค่ะ ดึงให้กระชับ ดึงให้กลีบสวยๆเลยค่ะ ต่อไปเรามาขึ้นชั้นที่2กันนะคะ ยกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนมาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็สอดรูข้างหน้าสีเขียวค่ะ นับไป3ช่องนะคะ ใช้แหนบดึงลงมาค่ะ มันก็จะเป็นกลีบแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ม้วนมาข้างหน้าค่ะ ยกค่ะ แล้วก็ม้วนมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ นับไป3ช่องค่ะ ใช้แหนบดึงลงมาค่ะ ยกค่ะ แล้วก็บิดนี่ ขยายให้ดูนะคะ ลองดูภาพมุมไกลๆดูนะคะ เผื่อจะได้เข้าใจกันมากขึ้นค่ะ เผื่อบางคนนึกภาพไม่ออกว่าทำเป็นทรงแบบไหนอะไรอย่างนี้ ที่ซูมให้ดูใกล้ๆก็จะให้ดูว่ามันต้องสอดรูไหนช่องไหนอะค่ะ มันก็จะทำแบบซ้ำๆกันค่ะ ทำเหมือนกันทั้งหมด8เส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะแถวที่2ค่ะ จัดกลีบสวยๆหน่อยนะคะ ต่อไปค่ะขึ้นแถวที่3ค่ะ หยิบขึ้นมานะคะ บิดมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนออกค่ะ แบบนี้ ทีนี้ก็จะสอดรูข้างหน้าสีชมพูค่ะ นับไป3ช่องนะคะ ใช้แหนบดึงปลายขึ้นมาค่ะ เป็นทรงแบบนี้ค่ะ ต่อนะคะ ลองดูใหม่นะคะ ม้วนไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็บิดออก แบบนี้ จับเอาไว้ค่ะ นับไป3ช่องค่ะ หัดทำใหม่ๆก็ตัดความยาวที่ริบบิ้นประมาณ30เซนติเมตรเลยนะคะ ถ้าเราทำคล่องแล้วเข้ามือแล้วก็ค่อยๆตัดความยาวลดลงก็ได้เหลือ25เซนก็ได้ค่ะ ก็จะพอดีบิดง่ายนะคะ ถ้า20เซนมันก็จะสั้นไปนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เร่งภาพนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันทำกันแบบซ้ำๆแบบเดิมๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แถวที่3ค่ะ พลิกกลับมานะคะ หย่อนเหรียญลงไปได้เลยค่ะ ตัดปลายทิ้งค่ะ นี่ค่ะ น่ารักไหมคะ ตรงกลีบมันค่ะ ฟุ้งฟิ้งดีนะคะ เราก็ติดเกสรด้านในเป็นดอกไม้เล็กๆ จิ๋วๆ น่ารักน่ารักค่ะ สวยดีนะคะ ลองทำกันดูค่ะ สำหรับวันนี้ 108 Ribbon ก็ขอจบวิธีการทำดอกไม้แบบที่ 25 เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ